เดินสับๆแบบมั่นใจแบบนี้นะคะ สมมงนางงามเจ้าของแคมเปญ Real Size Beauty ค่ะสำหรับแอนชิลี สก็อต เคมมิสค่ะ เจอทั้งสื่ออย่างนี้นะคะ ก็ต้องตอบคำถามเรื่องดราม่าผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีนางงามระดับจังหวัดค่ะ ที่พูดกลางไลฟ์ว่าแอนชิลีอ้วน จริง ๆ แล้วตั้งแต่มงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องรูปร่างกลายเป็นประเด็นบูลลี่แอนชิลีอยู่เสมอเลยนะคะ และแอนก็พูดอยู่ตลอดว่า Real Size Beauty ครั้งนี้จะยังพูดเหมือนเดิมค่ะ ว่าไม่รู้สึกว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับตัวเอง แถมทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นด้วย มองว่าความงามของคนเนี่ยมันมีมากกว่าแค่เรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ ไปฟังความเห็นเธอกันค่ะ
ตื่นมาวันนึงใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นแบบแอนจะเช็คเช็คเข้าไปเช็ค ไอ จี แล้วก็เห็นว่าแบบคนเขียนว่า support แอนรักแอนนะ support ตลอดไปแอนตกใจไงแบบอะไรเกิดขึ้น ก็เลยเข้าไปเข้าไปดูแอปต่างๆ แล้วก็เห็นว่าแบบ อ๋อ อ๋อแอนโดนี่หรอ มันไม่ส่งผลกระทบกับตัวของตัวแอนเองนะคะในในในรู้สึกในความรู้สึกของแอนแอนคิดว่ามันโชว์ว่าแคมเปญของแอนมันสำคัญขนาดไหน แล้วการบูลลี่มันสำคัญขนาดไหนแอนไม่เคยวัดคุณค่าของแอนเรื่องรูปร่างหน้าตาเลย แอนวัดคุณค่าของแอนในแอนเป็นคนยังไง แอนพูดถึงอะไร แอนเชื่อในอะไร แบบจิตใจแอนเป็นแบบไหน แล้วเวลาแอนเห็นอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แอนอยากสู้มากขึ้นอ่ะแอนแอนรู้สึกว่าแอนเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
อีกคนนะคะอีกคำค่ะที่ตอนนี้โดนทักบ่อย ก็กลายเป็นว่าผอมลงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เริ่มมีคนมาคอมเมนต์ ไอ จี แอนชิลีกันบ้างแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เธอก็บอกเลยว่าเพราะว่าออกกำลังกายค่ะ ดูแลเรื่องอาหารการกิน ใครตาม TikTok อยู่จะเห็นว่าเธอมีคลิปทำอาหารแล้วก็ออกกำลังกายคู่กันมาตลอดเลยนะคะ แต่ถามว่าออกกำลังกายเพราะอยากลบคำสบประมาทเดิมๆหรือเปล่า แอนชิลีบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะพี่ แต่ว่าเป็นเพราะต้องเตรียมตัวกับบทบาทการแสดงครั้งแรกในชีวิตที่เป็นนักมวยด้วยและบอกว่าเป้าหมายการออกกำลังกายของเธอ ก็คือการทำเพื่อสุขภาพในระยะยาว มากกว่าการทำเพื่อหุ่นในฝันนะคะ
แอนเป็นคนรักออกกำลังกาย เป็นคนที่ชอบการขยับร่างกาย ไม่ได้เพราะว่าอยากแบบอยากได้หุ่นอย่างนี้อยากได้หุ่นอย่างนั้นแอนคิดว่าความรู้สึกการรักษาตัวเองอะตอนแอนอายุห้าสิบหกสิบอะแอนคิดว่าแอนจะขอบคุณตัวเองที่รักษาตัวเองมากกว่าที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ตอนนี้ที่ออกกำลังกายหนักหน่อยก็คือการเวิร์กช็อปชกมวยนะคะ มีทั้งออกหมัดมวยเตะต่อย ฝึกอาทิตย์ละ สอง วันวันละ สาม ชั่วโมงค่ะ กับผู้เชี่ยวชาญและฝึกด้วยตัวเองด้วยควบคู่กันไปเลยนะคะ เพื่อให้จังหวะการเคลื่อนไหวสมจริง ให้คนดูเชื่อว่าเธอคือนักมวยจริงๆค่ะ ซึ่งนี่เป็นอีกทักษะการแสดงที่ต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วย เรื่องสภาพร่างกายสู้ไหวแน่นอนนะคะ เพราะที่ผ่านมาชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วมองว่าการได้ออกแรงเสียเหงื่อแบบนี้ยังช่วยเรื่องจิตใจได้ด้วยนะคะ